หมายถึงว่าพลังศรัทธานี่รวม ขอบารมีครูบา วงกลมที่รอบครูบานั่นคือบารมีนะแล้วก็ ขึ้นไปบน หัวครูบาก็จะเป็นคำว่ากรรม ขอบารมีกรรมแล้วก็พระธาตุอยู่ข้างบนคำว่ากรรม
การออกแบบที่แฝงความหมายและมีคติธรรม เริ่มกันที่ด้านองค์จตุคามรุ่นก้ำพระธาตุนี้ ตรงกลางเป็นรูปองค์จตุคามนั่งอยู่บนดอกบัวบานที่เรียกกันว่าบัวหงายศิลปะศรีวิชัยหมายถึงการเป็นบัวพ้นน้ำคอยค้ำจุนผู้อื่นได้ทั้งศาสตร์วิชาและฤทธานุภาพสูงส่ง มือขวาถือดอกบัวบานกลีบสวยหมายถึงชวนให้รำลึกบูชาเหล่าเทพยดาอารักษ์และองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะดอกบัวไม่มีไว้ให้ใครนำไปบูชาภูตผีปีศาจดั่งความเชื่อที่สืบมาช้านาน องค์จตุคามประทับนั่งชันเข่าขวาตามศิลปะดั้งเดิมที่สืบรูปแบบให้พบเห็นศิลปะศรีวิชัย รอบองค์มีเส้นรอบวง วงใหญ่หมายถึงสุริยันที่ส่องแสงอันเป็นประโยชน์มหันต์ต่อมนุษย์โลก รอบวงเล็กหลังศีรษะหมายถึงจันทรา พระจันทร์ที่มองแล้วรู้สึกเย็นลึกชุ่มฉ่ำสบายใจ สุริยันจันทราจึงเป็นที่มาแห่งความหมายควบคู่กับจักราศีอันมี 12 นักษัตรเป็นสัตว์ปีเกิดล้อมรอบองค์จตุคามแทนความหมายว่า บูชาได้ไม่ว่าท่านจะเกิดวันเดือนปีใดๆก็ตาม เหนือศีรษะองค์จตุคามมีเครื่องยศเป็นร่มฉัตรแสดงเอกลักษณ์ถึงองค์ราชาจตุคาม ภายใต้ร่มฉัตรมีลวดลายริ้วพลิ้วแผ่วเป็นแววเปล่งประกายของสายฟ้าที่เหมือนจะจดจ้องทำลายเหล่ามารร้ายอย่าได้มากล้ำกลายผู้บูชาจตุคามล้านนา องค์นี้ติดกับเส้นรอบวง3เส้นเป็นรูปพระราหูประจำยามทั้ง8ทิศ คอยพิทักษ์รักษาอโรคยาเข้ามาเยือนไม่ได้ ร่างกายก็ปลอดภัยและแข็งแรงเส้นรอบวงด้านขอบนอก3เส้นเป็นความหมายของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่พึ่งของพวกเราชาวพุทธทุกหมู่เหล่า มองทางด้านครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่นำการออกแบบดำรงคงไว้ซึ่งรูปแบบของเหรียญครูบาเจ้ารุ่นปี 2482 คือรูปครูบาเจ้าศรีวิชัย ครึ่งองค์แบบนูนต่ำ มีเส้นรัศมีรอบองค์ครูบา หมายความถึงบารมีแผ่ไพศาลของครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่พวกเรารวมใจบูชา หวังเพียงร่วมสร้าง ร่วมซ่อมแซม ศาสนสถาน อันมีพระธาตุเจ้าเป็นจุดมุ่งมั่นในการจะซ่อมแซมต่อไป ขอเอาอำนาจบารมีครูบาเจ้าเป็นที่พึ่งเพื่อกำพระธาตุ ดังตัวหนังสือไทยที่เขียนไว้เหนือเศียรเกล้าครูบาเจ้า คำว่ากำและพระธาตุจึงเขียนไว้เป็นลำดับกัน หวังพึ่งบุญญาปารมี ครูบาเจ้าศรีวิชัย ช่วยค้ำชู พระธาตุเจ้าดอยสุเทพ แล้ววิงวอนให้พระธาตุเจ้ามาค้ำจุนเกื้อหนุนพวกเราต่อไป เส้นรอบขอบนอกเป็นวงใหญ่ หมายถึงรวมพลังศรัทธาของท่านทั้งหลาย มาบูชา มาช่วยกันสมทบทุนสร้าง ซ่อมสถานที่อันสำคัญ วัดพระธาตุดอยสุเทพสืบไป ด้านนี้ล้วนเป็นศิลปะลานนาไทยทั้งสิ้น แล้วยังแฝงความหมายให้รำลึกนึกถึงตัวตนแห่งครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งลานนาไทย อันเป็นที่เคารพบูชามานับเนื่องหลายสิบปีผ่านมา หมายว่านึกถึงคุณพระแล้วศรัทธาเทพ คุณอันอเนกอนันต์ย่อมบังเกิดแก่ผู้นั้นแน่นอน ในเนื้อหามวลสารที่นำมาจัดสร้างจตุคามรามเทพล้านนา รุ่นก้ำพระธาตุได้เน้นในการนำมวลสาระสำคัญหลายอย่าง อาทิเช่น ว่านมงคล108 ชนิด ผงไม้มงคลต่างๆมากมาย ล้วนเข้มข้น เข้มขลัง พลังมวลสารจากชิ้นส่วนพระเครื่อง พระพิมพ์สกุลลำพูนอีกมากชิ้น พิธีกรรมการกดพิมพ์นำฤกษ์ที่ครบถ้วนกระบวนพิธี และพลังปาฏิหาริย์ที่ปรากฏ พระอาทิตย์ทรงกลดถึง3 รอบ ในขณะทำพิธีกดพิมพ์นำเบิกฤกษ์ณบริเวณองค์พระเจดีย์ธาตุเจ้าดอยสุเทพ การกดพิมพ์เพิ่มจำนวนภายในประลัมพิธี โดยโยงสายสิญจน์โดยรอบ ประกอบด้วยเครื่องบูชา อันมีพระพุทธเป็นที่ตั้งบนแท่นโต๊ะหมู่บูชา หน้าประลัมพิธีตลอด 24 ชั่วโมง พิธีกรรมมหาพุทธาภิเษก สังฆาภิเษก เทวาภิเษก โดยคณะเกจิอาจารย์ทั้ง 4 ภาค ทำการปลุกเสกบนบก กลางน้ำ ใต้สะดือทะเล และกลางอากาศ ตามกระบวนการของการสร้างจตุคามรามเทพ อย่างครบถ้วนทุกประการ จึงจัดว่าเป็นการสร้างจตุคามรามเทพล้านนา รุ่นก้ำพระธาตุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่มีมา และที่สำคัญในการสร้างจตุคามรามเทพในครั้งนี้ มีการสร้างและยืนยันจำนวนการสร้างอย่างชัดเจน ทั้งคณะกรรมการที่ร่วมกันจัดสร้าง ก็ไม่ได้มุ่งเน้นไปในทางเชิงพาณิชย์แม้แต่น้อย ทุกๆท่านจึงมีสิทธิ์ในการจับจองเช่าบูชาได้ตามแรงศรัทธา
ผมมั่นใจนะครับว่าไม่เกิน2 เดือนหมด ไม่เกิน2 เดือนหมดนะครับก็ เราก็จะได้เงินครบทุกบาททุกสตางค์เพื่อนำถวาย วันที่ถวายผมก็จะกราบเรียนเชิญท่าน ผู้สื่อข่าวอีกครั้งหนึ่งว่าเราทำจริงนะครับแล้วก็ถวายจริงภายใน2 เดือนนี้ครับไม่เกิน ผมเชื่อว่าไม่เกินสิงหา นะครับหมดแน่หรือกันยานะครับเพราะว่าพระนี่จะเริ่มทำตั้งแต่ วันที่1 มิถุนายนนะครับ ที่บริษัทผมเนี่ยนะฮะพนาสิทธิ์เพื่อป้องกันการปั๊มเกินป้องกันการทำโรคเลียนแบบ ผมได้ท่านสุทธิพงษ์ใหม่วันนะครับถือว่า เป็นมือหนึ่งนะครับของล้านนานะครับเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบเป็นผู้ออกแบบอันนี้ แล้วเราก็เชิญกรรมการส่วนหนึ่งของวัดดอยสุเทพมาร่วม นะครับส่วนหนึ่งของหลวงปู่เกวลันมาร่วม นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นของผมมาร่วมกัน กรรมการมีอยู่ประมาณ9ท่านนะครับเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจในความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับแล้วก็เป็นห่วงว่า คนเชียงใหม่นะครับ ถ้าจองช้าจะไม่ได้รับเหรียญ ก็อย่าไปตำหนิผมนะครับเพราะว่าผมจำเป็นจะต้องทำเร็วนะครับจำหน่ายเร็วเพื่อนำเงินมาให้เสร็จสิ้นแล้วอีกอันสุดท้ายก็คือเราจะวางตามแผงพระ นะครับต่างๆนะครับในประเทศไทยประมาณ170กว่าแผง โดยให้ท่านพยัคฆ์คำพันธ์นะครับเป็นผู้ดำเนินการนะครับก็คงผมว่าอาจจะไม่ถึง2 เดือน
เจตนาดี วัตถุประสงค์ชัดเจน พิธีกรรมการสร้างถูกต้องครบถ้วนกระบวนการ ไม่ว่าจะสร้างวัตถุมงคลรุ่นไหนๆ ประชาชนที่รู้แก่ใจ ย่อมเกิดศรัทธา และมุ่งบูชาหามาครอบครองอย่างแน่นอน เพราะได้ทั้งวัตถุมงคลที่เชื่อถือได้ สบายใจทั้งเงินที่บริจาคไปไม่สูญหาย บุญอันยิ่งใหญ่ก็จะเป็นของใคร หากท่านได้บูชาไว้ ซึ่งจตุคามรามเทพล้านนา รุ่น ก้ำพระธาตุ สาธุ